นี่เราจะไปไหนกันคะ
จะไปตกปลาลาบเบกกับลาบสปริงกันนะ
วันนี้ได้ซื้อ
เหยื่อก็เป็นใช้เหยื่อ เหยื่อกบไม้
เหยื่อกบไม้นะคะ อ่ะไปดูกันไป ตีเหยื่อปลอม วันนี้ซื้อสายอะไรมาใหม่
ใส่พีอีก็บอกว่าใส่ได้แค่หนึ่งรอบนี่ใส่ได้แค่สองรอบ ตีก็คือตีสวยแล้วก็ตีไกลแหละ
มีกี่สี
มี20สี
มั่ว มีสีอะไรมั่งอะ
จำไม่ได้เดี๋ยวรอตี ก็โดน เหยื่อก็จะใช้เหยื่อเหมือนกันนะ
เพื่อนๆ อ้าวแล้วอันนี้ไม่มีเหยื่อไม่ใช่เหรอ
เหยื่อหาย หมดแล้ว มาตีเป็นเนี่ย
บรรยากาศยามเย็นหน้าบ้านน้องปีใหม่นะคะ นี่ โอ้โห ต้องหวิดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ปิดเทอมไม่ได้ไปไหนนะตีเหยื่อปลอมอยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเล่นค่ะ รถเยอะ เล่นแป้งอยู่ที่บ้านเป็นไงเนี่ย หันหน้ามาดูดิ เล่นแป้งอยู่ที่บ้าน
จะมาตีตรงนี้คืนนี้พี่เอิร์ธเคยได้ ตรงนี้หมาน
มีหมาน
ตรงนี้พี่เอิร์ธเคยได้ด้วย
เพื่อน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 มีเหยื่ออะไรแนะนำมั่งไหมว่าอันไหนตีดีเหยื่ออันไหนดีฝ่าอันนี้เหยื่ออะไร
เหยื่อกบกระโดด
เหยื่อกบกระโดดใครมีเหยื่อพี่แจ็คแบ็คโพมั่ง ใช่ปะ กับ พี่อะไรนะ พี่ทิวปีใหม่ก็มีแล้วแต่ตอนนี้ไปอยู่ในบ่อน้ำนู่นนะ บ่อน้ำข้างล่าง <laughs> ไปงมหอยอยู่ใต้บ่อน้ำแล้วเหยื่อพี่ทิว ใครใช้เหยื่อแจ็คแบ็คโพแล้วได้มั่งไหนคอมเมนต์หน่อยสิ
พี่บอกอ่านคือได้
อ๋อใครได้ปลาอะไรมามั่งใครตีแล้วได้ปลาอะไรมั่งเหยื่อของพี่แจ็คแบ็คโพเดี๋ยวน้องปีใหม่ได้ไปซื้อมั่ง
นี่คนนี้
โอเคเดี๋ยวขอ
เราไม่ได้มาตกปลาแต่เราไปจับมาของเขา
<laughs>
แม่มีคนมาตกปลาด้วย
มีคนมาตก
อยู่ใต้ดิน
ไหน
นู่น
มีคนมาตีเปลือกตกปลาด้วยค่ะ
ไม่เห็นหรอ
นี่
ที่เขาคุยกัน
เขากำลังจะมาตกปลา
แล้ว นี่ ลุกมานี่
พี่ปีมาตีทางนี้
ตีตรงริมริมเผื่อมีปลากัด
ปลาขึ้น โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปตกปลากันก่อนนะครับ ใครซื้อเหยื่อพี่แจ็คแบ็คโพมาแล้วได้ปลาอะไรกันมามั่งไหนคอมเมนต์กันมาสิ